Long Call Option คืออะไร ทำงานอย่างไร ครับซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแชร์นะครับ ออเดอร์การเทรด option ที่ชื่อว่า Long Call Option นะครับ ว่า ออเดอร์ Long Call Option เนี่ยนะครับคืออะไรและก็ทำงานอย่างไร ซึ่งนะครับ option เนี่ยนะครับ มีทั้งผู้ซื้อ option แล้วก็ผู้ขาย option ใช่ไหมครับผู้ซื้อ option ก็คือคนซื้อประกัน ผู้ขาย option ก็คือบริษัทประกัน ถ้าเกิดเรา ดูตรงเนี้ย มันจะมีคำว่า long call option กับ long put ถ้าเกิด long นำหน้าเนี่ยนะครับก็คือ เป็นการซื้อ option ก็คือซื้อประกันนั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดเราเห็นคำว่า short call option short เนี่ยคำว่า short นำหน้าเนี่ยนะครับก็คือการ ขาย option นั่นเอง ครับ คำว่า short นำหน้าก็คือการ ขาย option ซึ่งนะครับในตัว order long call option ก็คือการซื้อ option ถูกต้องไหมครับทีนี้นะครับ ซื้อ option เนี่ยนะครับ long มันก็มีอยู่2ตัวคือ long call กับ long put นะครับ call และ put option เนี่ยนะครับมันคืออะไรต่างกันยังไง call option เนี่ยนะครับมันเปรียบเสมือนสินค้าขาขึ้น put option เปรียบเสมือนสินค้าขาลงนะครับ ตัว long เนี่ยนะครับคือเรา buy ใช่ไหมครับซื้อ long call ก็คือซื้อ สินค้า ขาขึ้น นั่นเอง นะครับ พูดง่ายๆก็คือเรากำลังเก็งกำไรขาขึ้นนะครับณเวลาและราคาที่เรากำหนด นี่คือความหมายของ order long call option นะครับนี่คือความหมายของ order long call option long call option คือการซื้อนะครับเก็งกำไรขาขึ้นตามเวลาและราคาที่เรากำหนดเวลาคืออะไรนะครับก็คือ option เนี่ยมันจะมีวันหมดอายุสัญญานะครับ1วัน3วัน7วันแบบนี้ สมมติว่าผมเลือก option อายุ7วัน long call option option อายุ7วันพอครบ7วันเนี่ย โบรกเกอร์ก็จะมาปิดออเดอร์ให้เรานะครับพร้อมกับคำนวณกำไรขาดทุนถ้าเกิดเราเทรดแล้วถูกทาง เราก็กำไรถ้าเกิดเราเทรดแล้วผิดทางเราก็ขาดทุนนะครับซึ่ง ทีนี้มันจะทำกำไรยังไงล่ะ ทำกำไรยังไงสมมติว่า ทองคำนะครับทองคำอยู่ที่ 2,000 นะครับทองคำอยู่ที่ 2,000 นะครับ อันนี้เป็นกราฟทองคำ และทีนี้ ผมได้ long call option นะครับ long call option ที่ราคา 2,000 เลย LC นะครับย่อมาจาก long call ที่ราคา 2,000 โอเค ทีนี้เนี่ย แล้วในการ long เนี่ย คือเราซื้อประกันใช่ไหมครับ เราจ่ายค่าเบี้ยประกันไปก่อน เบี้ยประกันในครั้งนี้สมมติว่าผมจ่ายไป100 เหรียญ ได้ถือออเดอร์อยู่ 0.1 หลอต ก็คือเราซื้อ call option 100 เหรียญใน แล้วได้ถือออเดอร์ 0.1 หลอต ที่ราคา 2,000 สมมุติต่อมานะครับ ต่อมาราคาเนี่ยขึ้นเกินไปนะครับ ขึ้นไปนะครับ จนเราทำกำไรได้ 200 เหรียญนะครับ กำไรสุทธิของเราคือเท่าไหร่ครับ กำไรสุทธิของเราจะคือ 100 เพราะว่าเรากำไร 200 แต่ว่าเรามีต้นทุนในการซื้อประกันครั้งแรกเนี่ย 100 ทำให้กำไรสุทธิของเราเนี่ยคือ 100 นั่นเองนะครับ ในการซื้อ option เนี่ย สมมติว่าเรามีเงินอยู่ 10,000 เหรียญ ในการเปิดออเดอร์ long call option เนี่ยนะครับ เปิดออเดอร์เลยปุ๊บ balance ของเราเนี่ย สมมติว่าเราซื้อ option เราต้องจ่ายราคาค่าพรีเมียมเนี่ยคือ 100 สมมติว่าเราจ่ายไป 100 balance ของเราเนี่ยนะครับ หรือว่าเงินทุนตั้งต้นของเราเนี่ย จะลดลงมาเหลือที่ 9,900 ณ เวลาเปิดออเดอร์เลย ก็คือต้นทุนของเราเนี่ยจะถูกหักออกไปเลย มันคือการซื้อประกันจริงๆอ่ะ เราจ่ายประกันภัยรถยนต์ก็คือเงินจะออกจากกระเป๋าเราไปก่อนนะครับ แต่ทีนี้ ในตัวต่อมาเราเทรดได้กำไร 200 ใช่ไหมครับ ตัวกำไรเนี่ย มันถึงมาเข้า balance ของเราทีหลัง 9,900 บวก 200 เท่ากับ balance ของเราเนี่ยจะมีอยู่ที่ 1,100 แบบนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือในกรณีที่เรากำไรนะครับในกรณีที่เรากำไรเราเทรดถูกทาง สมมุติในกรณีที่ 2 เรา long call option ที่ราคา 2,000 เหมือนเดิม Strike Price นะครับ ST Strike Price 2,000 นะครับ จ่ายค่าพรีเมียม ย่อมาจาก P นะครับ จ่ายไป 100 เหรียญ USD ได้ถือ 0.1 หลอตได้ถือ 0.1 หลอตทีนี้ สมมติว่าต่อมาเนี่ยนะครับเราเริ่มเงินทุนเริ่มต้น 10,000 เท่าเดิมนะครับ เรา long call option ไป โดยมีต้นทุน 100 เหรียญ balance ของเราคือเท่าไหร่ครับ balance ของเราเนี่ยมันจะเหลือ990 เหรียญ อันนี้เพราะว่าเราจ่ายเบี้ยประกันไป สมมุติต่อมาเนี่ยนะครับ ราคาเนี่ยนะครับได้ขึ้นมาทำให้เราเนี่ยนะครับมีกำไรอยู่ 100 เหรียญนะครับคำถามคือแล้ว balance ของเราคือเท่าไหร่ครับนะครับ ก็คือบวก 100 ไปนั่นเองนะครับ ก็จะเท่ากับ 10,000 เราจะสังเกตเห็นได้ว่า 10,000 ตอนก่อนเทรดเนี่ย 10,000 หลังเทรดก็ 10,000 นะครับ แสดงว่าตลาดเนี่ยมันถ้าเกิดเราจะกำไรในออเดอร์ long call option เนี่ยราคาต้องเกินขึ้นเกิน 100 เหรียญ พูดง่ายๆ คือขึ้นเกินต้นทุนที่เราจ่ายไปในตอนแรก เขาเรียกจุดนี้ว่าจุด break even point นะครับของการเทรด option ก็คือการเทรด long call เนี่ยนะครับจะทำกำไรขาขึ้นขาดทุนเมื่อตลาดลงนะครับทีนี้ในทางกลับกัน long call option ที่ราคา 2,000 เหมือนเดิม strike price นะครับ ผมจะย่อมาจาก ST ก็คือ strike price ที่ 2,000 ต้นทุนการค่าซื้อพรีเมียมเนี่ย 100 เหรียญเหมือนเดิม แล้วก็ได้ถือออเดอร์ 0.1 หลอตเหมือนเดิม ทีนี้ในทางกลับกันนะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับตลาด ร่วงลงไปนะครับ เป็นสมมติเป็นหมื่นจุดเลย เงินทุนเริ่มต้นของเราคือ 10,000 เราซื้อออเดอร์ long call option ไปนะครับ เท่ากับ balance ของเราคือ 9,900 ถูกต้องไหมครับ ทีนี้เนี่ยพอตลาดลงไปสมมติว่าลบหมื่นจุด คำถามคือ เราจะติดลบเท่าไหร่ครับ ก็คือแน่นอนครับติดลบแค่100เหรียญค่าเบี้ยประกันนั่นเอง นะครับ ค่าเบี้ยประกันนั่นเอง ก็คือเรากำไรจำกัดนะครับ แต่ว่าเราขาดทุนจำกัด แต่ว่ากำไรไม่จำกัดนั่นเอง แต่ว่าข้อดีของมันก็คือสมมติว่าในการเทรดครั้งนี้เนี่ยผมใช้ option อายุ 7 วัน แล้ว 3 วันแรกเนี่ยมันลงเละเทะเลย แต่ว่าวันสุดท้ายเนี่ยนะครับราคาดันขึ้นมา บวก 300 เหรียญ คำถามคือเรายังได้กำไรอยู่ไหมครับ ได้กำไรอยู่นะครับ เพราะว่าในการเทรด order long call option เนี่ย เราใช้สิ่งที่เรียกว่า time stop loss นะครับ เราไม่ได้ stop loss ด้วยราคา เรา stop loss ด้วยเวลาแทน ดังนั้น ต่อให้ตลาดมัน ลากลงไปแค่ไหนก็ตาม ถ้าเกิดตลาดมันวกกลับขึ้นมาทันเวลา เราก็จะกำไรนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นนะครับว่า long call option นะครับ และวิธีการทำงานของ order long call option นั่นเอง